แต่งตัวหล่อๆ ไป เกียร์ ขี้ริ้วอยู่ไสก่อนยายนาว่า ยายนา <laughs> พอขี้ริ้วอยู่ไสมาใส่ลาบงัวไป
ผู้ใดละว่าไปกิน อันนี้ลาบงัว อันนี้ซุปเห็ดค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีงาน
เอา งานหาพาข้าว
เออ งานหาพาข้าว
อันนี้แม่ปัญญา แล้วสิหาพาข้าว
เออ นี่คือดี
ลูกชายเรา ลูกชายเราสิแต่งงาน
แซ่บแล้วบาดนี้
โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ลิ้น นี่แม่ป้าตุกคนก็ตำเห็ดไข่
ผงชูรสได้เหรอ ผงชูรส
โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาด เอาใส่ละลาย เออ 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 คักแน่
จาง เพราะว่าตาน้ำปลาแม่แม่ด้วยแม่ว่ามันจางๆ จังว่า
ใส่มันพอดีโลด มันเป็นตาแซ่บ แต่สูตรเห็ดไข่ก็ได้ ลาบงัวก็พอลาบงัวบาด เทียมหมดเดียว
อันนี้ซุปเห็ดเฟียงค่ะ ตำในครกแล้ว โคเล่ออกมานี่ อันนี้มันก็อันลาบงัว
หม้อแจ่วเพียกับหม้อแจ่วเพีย ใส่เกียร์ไปละลิ้นเอา
ใส่แล้ว
ใส่แล้วก็แล้วไป
ตำแล้วจ้ะ ตำแล้วเลยออกมานี่
ผู้เมตตานั่งเฮ็ดกับพ่อแห้งแห้งแล้วนะ บ่แซ่บบ่มีดอกแม่นบ่ป้า
นั่งได้จังซี่
ถนัดไปถนัดมันเนาะ
แล้วแล้ว เอาซิมกันเด้อบัดเนี่ยเด้อ เห็ดตะไคร้เด้อค่ะเด้อ เห็ดตะไคร้บ้านเฮา มื้อนี้มีงาน อันนี้คือสิหาพาข้าวประเพณีอีสานตอนเช้า บัดนี้ก็สิพาหลานชายไปแต่งงาน แซ่บ เดี๋ยวสิซิมอันนี้ มาจะซิมอันนี้ให้ อาจจะซิมลาบงัวให้
โอ้ บ่ทันได้ซิม พอซิมอย่าไปฟ้าวซิม เอาว่าดู เดี๋ยวสิซิมให้ เดี๋ยวว่า
แนวอยู่แนวกิน เดี๋ยวสิซิม
เขาบ่ทันได้แซ่บ อย่าไปซิมของเขา
เออ อันนี้แล้วแล้ว
เจ๊หอมแม่ไปเหี่ยวเจ้า
คนเลย
เอาใส่อันนี้เป็นตาแซ่บแซ่บ
ฮะ
แล้วเอาขวดแล้วเล่น
ใส่เลยล่ะ
ขวดใส่แล้ว ใส่อีกก็ได้ด้วย
ใส่อีกก็ได้เลย
บรรลุจังใส่หอมเอาไปใส่เลย มันบวบอ่ะ
มา ใส่ข้าวคั่วมา แม่สิใส่ให้ โกยขึ้น โกยขึ้นโลด โกยขึ้น โกยขึ้นเลย
ลงมือทีละลิ้น เอาอีกถุงหนึ่งบ่
เนี่ย โกยขึ้น ชูรสใส่แล้ว
ได้มา
ก็ต้องมีลาบงัวมัน
ได้มาเพียไว้มันแข็ง
โอ้ย ก็สะอ่อนซุปเห็ดกับปานนั้น
มาเพียไว้มัน มาเพียไว้มันก็เสียนชั่วโมงนี่
เดี๋ยวเอาถ้วย เอาถ้วยมา มาใส่ เอาแตง
ผัก
แม่ยืนกดวาง